สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจ เอาไปแล้ว ดูปลานะคะนี่ ปลาสอด ไม่ใช่ปลาหางนกยูงนะ เป็นปลาสอดแก้วนะคะอันนี้ ปลาสอดไส้หรือเปล่า ปลาสอดแดงหางแดง เอ้า ดูไอ้ถุงเงินนะคะนี่ แอบทาเล็บมานะคะ เอฟ ซี เล็บแดงแป๊ดเลย จะสู้กันกับไก่หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย อย่าตีกันนะ <laughs> มันจะจัดการอะไรกับไก่นี่ มานี่ดิ ถุงเงินมานี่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  มานี่มานี่มานี่มาดูที่เล็บนะ เล็บแดงนะคะนี่แอบไปทำเล็บมาหรือเปล่าถุงเงินนี่ มานี่มานี่มานี่เร็ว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  ถุงเงินมันไปเลี้ยงไก่มันไปไล่ไก่ไม่รู้ ตอนนี้มันไปเลี้ยงไก่ไอ้ถุงเงินไปเลี้ยงไก่หรือไปไล่ไปไล่ไก่ไม่รู้นะคะเนี่ย ดูมัน ไก่คลอดลูกออกมาเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลย โอ้ไปแอบกินข้าวไก่ ดูนอนกินข้าวเลยนะเลี้ยงไก่นะคะถุงเงินไปเลี้ยงไก่ ข้าวให้ไก่กินนะคะเนี่ย เงินมันแอบทาเล็บมานะนี่ เอฟ ซี ดูนี่มันทาเล็บแดงมานะเนี่ย ดูเล็บแดงจอยวายอยู่นะคะเนี่ย เอาไปแล้ว ดูถุงเงินได้เล็บแดงนะคะ เอฟ ซี เอานั่งแล้ว มันเมื่อย เมื่อยเดินนะคะ
มันไปใส่หนองเดินให้แล้วก็จัด
อืม
แต่ละบุญตาโซด เพราะว่ามันหากิน
พรุ่งนี้เราจะไปไหม งมหอยนะ
ตาย
เออหนูจะพาจะไปงมหอย
น้องลุงนอนได้อันนั้นก็ไฟบ้าน
เอาบ่
น้องตานอนตรงที่ ทางลูกน้องเวทไปสิ